กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ให้มิมี่ด้วยนะคะ ถึงหนึ่งล้าน subscribe สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Mimi light lovely นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องทำสมาธิช่วยโลกนะคะ เพื่อการ Ascension ไปมิติที่ห้านะคะ เอ่อ เราจะออกจากมิติเก่าแล้วนะคะ ก็ช่วงเวลา วันที่สี่ ถึงวันที่ห้าเมษายน สองพันยี่สิบ นะคะ ก็เขาจะเปิดพอสทัมเปิดอะไรอะ Stargate ให้พลังงานผ่านเข้ามาแล้วก็ ขอกำลัง Lightworker หรือ Starseed หรือมนุษย์ทั่วไปที่ต้องการจะตื่นรู้และ ก้าวข้ามไปมิติที่ห้านะคะ ขอแรงนะคะ ท่าน being ทั้งหลายนะคะ และ คนและแม่ไกอานะคะ Master Earth ขอกำลังคน นะคะ ให้ช่วยทำสมาธิ ให้ช่วยโลกนะคะ เพื่อที่จะหยุด โคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า นะคะ ให้แบบว่า กองกำลังการทำสมาธิมันจะช่วยให้เราส่งผลให้กับ โลกใบนี้นะคะ ให้เลยให้มันขจัด สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นความมืดดำสิ่งที่เป็นพลังงานลบนะคะ ให้ออกไปโดยเร็วนะคะ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ การร่วมด้วยช่วยกันของ เราทุกคนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนด้วยด้วยนะคะ หลายคนที่มาฟังมิมี่นี้ก็จะตื่นรู้บ้างแล้วใช่ไหมคะที่ เต็มใจและพอใจที่จะก้าวข้ามผ่านไปมิติที่ห้านะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าราวๆเก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำสมาธิช่วยช่วยโลกนะคะทำแล้วแต่ใครสะดวกเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการดีมากเลยนะคะ ช่วยส่งพลังให้ โควิด สิบเก้า เนี่ยออกไปจากโลกโดยเร็วเลยนะคะ มันมันถึงเวลาวันหนึ่งมันจะออกไปจากโลกนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเราทุกคนนะคะที่ ตื่นรู้แล้วรู้ความจริงของโลกแล้วนะคะ ช่วยให้การเร่งความเร็วของการที่ไอ เชื้อวัเชื้อไวรัสร้ายเนี่ยมันออกจากโลกโดยเร็ว เร่งความเร็วให้มันออกไปเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ ขอให้ทุกคนร่วมมือกันทำสมาธิในวันที่ สี่ถึงห้า นี้นะคะ สำหรับมิมี่นะคะ มิมี่ก็ จะแนะนำนะคะให้ทำ ถ้าถามมิมี่นะ มิมี่แนะนำให้ทำสมาธิฮิลนะคะฮิลก็กลุ่มของดิฉันก็คือกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิลแห่งประเทศไทยนะคะ หลายคนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าฮิลนี่คือศาสตร์อะไร ฮิลคือศาสตร์ของอนันตจักรวาลนี้นะคะ ศาสตร์ใดๆบนโลกใบนี้นะคะ ไม่สู้ฮิลนะคะ ถึงคุณจะ คิดว่าอะไรวิชาจักระอะไรนะฝึกจักระอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ก้าวล่วงในความคิดคนอื่นนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมาพูดความจริงนะคะฮิลคือศาสตร์ของอนันตจักรวาลนะคะ เป็นเสียงของพระผู้สร้างนะคะ ไม่ได้เกิดหรือกำเนิดมาจากบนโลกใบนี้ ไม่มีใครที่บนโลกใบนี้เป็นคนคิดขึ้นมาฮิลก็คือ ดาวทุกดวงทุกกาแล็กซี่เขาฝึกกันนะคะ เขารู้นะคะว่าเสียงของพระผู้สร้างเนี่ยมันคือเสียงที่สูงสุดอะไรเงี้ยของฮิลนะคะ มันจะได้พลังออร่าพลังสนามพลังงานของเรามากขึ้นนะคะ ถ้าใครฝึกฮิลเป็น นะคะ ก็ฝึกฮิลในวันที่ สี่ถึงห้า นี้นะคะ เพราะฮิลคือศาสตร์ที่หนึ่งเดียวของโลกใบนี้ที่ให้พลังบวกนะคะ ศาสตร์อื่นก็คือหยุดคิด ให้สงบสงบนิ่งใช่ไหมสงบนิ่งแต่ฮิลนี่คือให้คิดบวกตลอด ตลอดการนั่งสมาธิให้คิดแต่สิ่งที่บวกนะคะโลกต้องการพลังบวกนะคะไม่ใช่ต้องการพลังสงบนิ่งแต่การสงบสงบนิ่งคือไม่ให้เราคิดลบเนี่ยมันก็ช่วยโลกได้ มากมายแล้วก็ช่วยในระดับหนึ่งนะคะคือมนุษย์จะชอบคิดลบคิดลบคิดลบ คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ไม่พอใจคนนู้นเกลียดชังคนนี้อิจฉาคนนี้ ความคิดนั้นเร็วมากเลยนะคะไปแวบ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 อย่างเงี้ย การทำสมาธิที่ให้การสงบสงบนิ่งของในศาสตร์บนโลกนี้ก็ดีนะคะดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็ช่วยลดการคิดลบนะคะแต่จะให้ดีกว่านี้ก็คือดิฉันมิมี่นะคะแนะแนะนำนะคะว่าให้ฝึกฮิลนะคะฝึกฮิลใคร ที่ศึกษาฮิลมาเนี่ยก็จะรู้ว่าฮิลคือพลังบวกนะคะพลังออร่าพลังบุญพลังอ่าพลังบวกพลังโลกต้องการพลังบวกเคยได้ยินไหมทีวีก็พูดอะ love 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 โลกต้องการพลังบวก นะคะก็ถ้าใคร ฝึกฮิวได้ฝึกฮิวเป็นนะคะ Mimi ก็แนะนำฝึกฮิวนะคะ ให้เพื่อให้สนามพลังงาน ของตัวเองมีออร่ามีพลังมีพลังด้วย แล้วก็ช่วยโลกด้วยโลกโลกก็ต้องการพลังบวกด้วย แต่ถ้าใครฝึกไม่เป็นก็ สมาธิในแบบที่ท่านชอบเลยนะคะ หยุดคิดหรืออะไรตามศาสนาอะไรยังไงอ่ะที่เป็นสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะคำแนะนำของการฝึกทำสมาธินะคะ แล้วประโยชน์ที่ได้ในการทำสมาธิ ข้อหนึ่งนะคะ ใช้เทคนิคของคุณ เพื่อนำไปสู่ภาวะที่ผ่อนคลายของสตินะคะ สติที่ผ่อนคลาย ช่วงนี้เคร่งเครียดกับงานหรือเงินหรือว่า ลูกน้องหรือว่าเครียดใดๆอ่ะก็ทำสมาธิให้ จิตมันมีความสงบสุข มีความไม่เร่าร้อน มีความแบบ เบาสบายของจิต หยุดคิดสักพักหนึ่งนะคะ ข้อสองนะคะ ประกาศความตั้งใจของคุณที่จะทำสมาธินี้นะคะ เพื่อเป็นเครื่องมือย้าย ไปในไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดนะคะ เป็นเครื่องมือที่กำจัดไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ได้ดีอย่างสมบูรณ์นะคะ ข้อสามนะคะ ดูไฟสีขาวแสงสว่างจากดวงอาทิตย์กลาง จักรวาล และถูกกระจายไป ทางดวงดาวทาง ดวงอาทิตย์ของกาแล็กซี่ทั้งหมดในจักรวาลนี้ จากนั้นดูผ่าน The Galactic Central Sun นะคะ คือ ดวงอาทิตย์กลางนะคะ แล้วข้าม กาแล็กซี่ของเราเข้าสู่ระบบสุริยะของเราและผ่านชีวิตทั้งหมดของแสงภายใน ระบบสุริยะของเราและจากนั้นผ่านสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของโลกไปยังร่างกายของเรา เพื่อที่จะไปศูนย์กลางยังโลกใบนี้นะคะ ก็คือ ดึงพลังจากแสงจากดวงอาทิตย์กลางนะคะแล้วก็มาที่ร่างกายของเรา แล้วก็พอมาที่ร่างกายของเราแล้ว แล้วก็เราก็ส่งพลังความช่วยเหลือ ส่งพลังที่เราอยากจะช่วยเหลือให้ไอโควิด สิบเก้า หรือ ทำให้เรายกระดับจิตอะไรนี้ไปที่โลก โลกแม่ไกอานะคะ โลก Master Earth โลก โลก อะไรอะดาวเคราะห์โลกอะ Planet Earth อะ ก็จะช่วยโลกได้มากขึ้นนะคะ ข้อสี่นะคะ ดูแสง ดูแสงนี้ส่งผ่านทั้งหมดในโลก ทำความสะอาดพื้นที่ที่ติดเชื้อไวรัสบนโลกนี้ที่เหลืออยู่ ทำการรักษาผู้ป่วยทั้งหมด ลบความกลัวใดๆที่เกี่ยวกับโรคโรคโควิด สิบเก้า นี้ติดต่อและเฟื่องฟูความมั่งคั่งและมั่นคงนะคะ ข้อห้านะคะ ดูหลัก ของ เหตุการณ์บนโลกใบนี้กลายเป็นเวลาที่เป็นบวกมากที่สุดนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้และห่างจากโรคระบาดทั้งหมดและสงครามทั้งหมดที่ครอบงำ ที่งอกครอบงำเรามานานแสนนานไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูสีน้ำเงินสีทองรักษาความเหลื่อมล้ำทั้งหมดลบความยากจนทั้งหมดลบ และนำความอุดมสมบูรณ์มาให้แก่มนุษยชาติทั้งหมดดูจุดเริ่มต้นวงจรจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ และเริ่มต้นใหม่ของยุคยุคราศีกุมนำแสงบริสุทธิ์ความรักและความสุข ให้กับทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ โลกต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะก็ ขอความร่วมมือกับทุกคนทุกทุกท่านที่มาฟังคลิปนี้นะคะของคุณผู้ชมทุกท่านที่เปิดใจฟังกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการเหนือความเชื่อของมนุษย์มิติที่สามมากๆนะคะแต่คุณก็เลือกที่จะเข้ามาฟังเอ่อเข้ามาอ่านเข้ามาสนใจเกี่ยวกับ การที่เปลี่ยนผ่านมิติจากสามมิติไปมิติที่ห้านี้นะคะก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะที่ทุกคนที่ฟังแต่ถึงอาจจะตอนนี้ถึงอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม คนที่มาฟังที่จะเข้ามาชมเข้ามา มีความเชื่อเกี่ยวกับจะได้ไปมิติที่ห้านี้แน่นอนคุณได้สิทธิ์นั้นแน่นอนนะคุณได้ไป สิทธิ์คุณได้ไปมิติที่ห้าแน่นอนนะคะมิติไม่ใช่สถานที่นะคะบางคนก็ยังเข้าใจผิดว่าการไปมิติที่ห้าจะต้องตายก่อน อะไรอย่างเงี้ยไปฟังเอ่อเอ่อมีอะไรนะท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเอ่อดึงดึงดาวเคราะห์มาแล้วดึงดาวเคราะห์มาแล้วอ่ะ ไปที่ดาวเคราะห์ เอ่อดาวเคราะห์ละห้าร้อยคนห้าร้อยล้านคนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังมีคนที่ยังเข้าใจผิดว่าเออเราจะต้องตายก่อน เอ่อก็บอกอยู่ก็ท่านท่านหนึ่งก็บอกอยู่ใช่ไหมคะว่าเราจะแบ่งไปแบบไม่รู้ตัว แบ่งไปแบบไม่รู้ตัวแบบใดนั้นก็คือ ระดับจิตระดับสมาระดับจิตสำนึกของเราอ่ะมันก็คือมิติที่สามมิติที่ห้าบางคนก็ยังไม่เข้าใจมิติก็คือสถานที่ที่จริงไม่ใช่สถานที่นะคะ อธิบาย กี่ครั้งกี่หนเมื่อไหร่จะเข้าใจอะดดิฉันก็ ขอโทษนะคะก็อืม อย่างเช่นมิอ่าสัตว์ใช่ไหมคะอยู่ในมิติที่สองมนุษย์อยู่ในมิติที่สามทำไมอยู่บนโลกเดียวกันได้ทำไมอยู่ในสถานที่เดียวกันได้แต่ทำไมสัตว์ถึงอยู่ในมิติที่สองมนุษย์อยู่ในมิติที่สามนะคะก็ เพราะระดับจิตสำนึกมันต่างกันไงคะอธิบายให้ฟังก็คือสัตว์กินข้าวจานเดียวกันไม่ได้นะคะจิตสำนึกมันต่ำอ่ะ อันนี้คืออธิบายตัวอย่างให้ฟังนะคะสัตว์กินข้าวกินอาหารจานเดียวกันไม่ได้นะคะนอกจากจะต้องแยกเป็นจานเป็นจานนะคะแต่มนุษย์ ไม่ถึงขนาดกินข้าวจานเดียวกันหมายถึงว่ากินกับข้าวร่วมกันกินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ยตักกับข้าวร่วมกันกินได้นะคะไม่กัดกันไม่ ไม่ทะเลาะกันด้วยการแย่งการกินข้าวเนี่ยนั่นก็คือความสูงของมิติความสูงของสติระดับจิตสำนึก อ่าอันนี้ อธิบายให้ระดับมิติที่สองกับมิติที่สาม อ่าพอจะเข้าใจไหมคะว่า ระดับมิตินั้นมันไม่ใช่สถานที่นะคะมันคือระดับจิตสำนึกนะคะมิติที่สี่มันก็จะสูงกว่าอีกมิติที่ห้ามันก็สูงกว่าอีกดิฉันบอกให้ฟังว่า อย่างเช่นรักไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมในมิติที่ห้านั้นน่ะ การที่เราเป็นสามีภรรยากันและสามีไปรักคนอื่นอย่างเงี้ยภรรยาหรือเมียเนี่ย ก็ไม่หึง นะคะเราสามารถที่จะไปรักคนอื่นได้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออมั่วซั่วมั่วไปหมดอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่การมีจิตสำนึกที่สูงแต่หมายถึงว่าความรักนั้นน่ะเราสามารถไปรักใครได้อีกหลายคนหลายคนแต่พูดในมิติที่สามมิติที่ที่สามไม่เข้าใจนะคะกับ เอ่อผัวฉันจะไปรักผู้หญิงคนอื่น เราที่เป็นเมียเนี่ยจะต้องเอ่อ ลบราฆ่าฟันตบให้ตายอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือความต่ำของมิติที่สามนะคะในมิติที่สูงกว่าคนมิติที่ห้าอะไรอย่างนั้นน่ะ เอ่อเราจะอธิบายให้ฟังว่าความรักไม่มีเงื่อนไขไม่มีที่สิ้นสุด รักได้ทั้งหมดนั้นมันเป็นยังไงอันนี้ก็มันอยู่ที่ความจิตสำนึกที่สูงกว่าในมิติที่สามนะคะพูดไปมีมิมี่ก็ยังทำไม่ได้หรอกนะคะที่ว่ามีสามีแล้วก็ให้สามีไปรักคนอื่นไปทั่วอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามพยายามฝืนพยายามเข้าใจนะว่าเออเราต้อง ยกระดับจิตให้สูงขึ้นนะสูงขึ้นนะอันนี้คือ การอธิบายของมิมี่นะคะว่า มิติไม่ใช่สถานที่นะคะ เป็นระดับของจิตสำนึกของจิตวิญญาณนะคะ ใครที่ฟังก็ พยายามเข้าใจที่มิมี่อธิบายด้วยนะคะ ว่ามิติเนี่ย มันไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ว่าเราย้ายไปมิติที่ห้าแล้วเราจะต้องตายก่อนอะไรเงี้ยมีมีคนมาหลังไมค์หรือไม่ก็มาในกลุ่มของดิฉัน แล้วก็เม้นบอกว่าเออเราจะย้ายไปมิติที่ห้าแล้วเราจะต้องตายก่อนไหม เราจะต้องเสียสละร่างนี้หรือใครเขาพูดมา เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มิติมันไม่ใช่สถานที่ มันคือระดับของจิตสำนึกของจิตวิญญาณของความถี่สูงนะคะ พยายามคิดให้เหนือมนุษย์มิติที่สามให้ได้น่ะ เราจะก้าวเข้าไปถึงมิติที่สี่มิติที่ห้าแล้วนั่นคือใช่นะคะ ถ้ายังมีพลังลบอยู่เออเป็นไปไม่ได้หรอก เขาต้องเอาเปรียบเราอยู่ตลอดไปเอ่อ จะเปลี่ยนแปลงโลกเหรอ ไม่จริงหรอก จะต้องเกิดสึนาเอ่อภัยพิบัติก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเราบอก ข้อดีว่าเศรษฐกิจจะดีนะ ก็เป็นไปไม่ได้หรอก ภัยพิบัติจะไม่มี ต้องมี ต้องมี เราบอกว่าจิตสำนึกคนจะดีขึ้นนะ ไม่จริงหรอก คนรวยจะต้องเอ่อเอาเปรียบมนุษย์ คนจนอยู่วันยังค่ำ นั่นแหละค่ะ คือความเป็นมิติที่สามของคุณเนี่ยมันหนักมาก หนักมากนะคะ เอ่อ คุณต้องเปลี่ยนจิตสำนึกนะคะ ให้เอ่อมันเป็นไปได้นะ มันมีอยู่จริงนะ มิติที่ห้านะการเปลี่ยนระบอบจากแมทริกธาตุเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นธาตุแล้วมันจะมีขึ้นจริงนะ ไปมิติที่ห้าได้จริง ภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นทั้งหมด และจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เราต้องเชื่อให้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ และความถี่ของเรานะคะ ความถี่จิตสำนึกของเราจะสูงขึ้นนะคะ ใครทำได้มากที่สุดก็คือความถี่ของคุณน่ะจะสูงกว่าใครใครใดๆนะคะ ออร่าของคุณก็จะแบบแผ่ แผ่กระจายแสงที่เป็นเป็นสีขาวสีขาวกับสีทองนะคะ ที่เป็นเอ่อ enlightenment นะคือคือการตื่นรู้นะคะ โลกจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จะทิ้งเมทริกเก่านะคะ เมทริกธาตุนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาปี สองพันยี่สิบ นะคะ อ่า ปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ก็จะเป็นเมทริกใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือก้าวเข้ามาในมิติที่ห้าแล้ว พระแม่ไกอา Master Earth นะคะ เอ่อ Planet Planet Earth ของเราเนี่ยก็ ก้าวเข้าสู่มิติที่ห้าแล้วนะคะ ใครที่ไม่ยอมเปลี่ยน เอ่อจิตสำนึกของเขาอ่ะเขาก็จะอยู่ในมิติที่สาม อันนี้ก็อธิบายมาหลายครั้งแล้วก็คือมิติที่สามกับมิติที่ห้าเรามองเห็นเขาเหมือนเขาอยู่ข้างๆเราเนี่ย นะคะเราอยู่มิติที่ห้าเขาอยู่ข้างๆเราเขาคือมิติที่สามเนี่ยเขาจะคิดลบพลังงานลบอิจฉาความโกรธความเกลียดชังความไม่เชื่อในอ่าอ่าวันๆคิดแต่ว่าจะทำร้ายคนอื่นอิจฉาคนอื่นโกรธเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ใน ความคิดลบของเขาอะอะไรที่บอกว่าเป็นสิ่งดีๆเขาก็ไม่ยอมคิดเขาก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกทั้งๆที่เขานั่งอยู่ข้างๆเรา แต่เราไปมิติที่ห้าแล้วเราก็แบบจิตโล่งอะภัยพิบัติใดๆนะคะ ก็จะไม่เกิด ไปสู่มิติที่ห้ามีแต่สีวิไลเกิดขึ้นไวรัสโคโรนาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จิตปัจจุบันมีแต่ความสุขมีแต่ความการรอคอยสิ่งที่ดีที่เราเอ่อเอ่อ ชัยโยและยินดีที่ว่ามนุษยชาติไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ที่ว่ามนุษย์ออกจากความเป็นทาสนะคะมนุษย์เป็นทาสมาตลอดเป็นเกือบล้านปีนะคะและครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่ ต่างดาวต่างมิติและทั้งจักรวาลนะคะร่วมยินดีกับเรามนุษยชาติด้วยนะคะและเรารู้ได้รู้เรื่องนี้แล้วเราก็เชื่อและเราก็ยินดีว่ามันจะต้องเกิดสิ่งที่ดีกับเรานะคะและเรายินดีและเราเชื่อ ในสิ่งที่ดีรอไว้เลยนะคะทั้งๆที่เราอะนั่งอยู่ตรงนี้กับคนมิติที่สามนั่งอยู่ใกล้กันนะคะมันก็คือมิติมันก็คือต่างมิติเข้าใจไหมคุณผู้ชมก็คือถึงจะนั่งข้างกันแต่ความ จิตสำนึกอ่ะมันต่างกันอ่ะเหมือนอ่าสามีภรรยาที่ศีลไม่เสมอกันสุดท้ายก็เลิกกันก็นั่นแหละค่ะมันคือมันอยู่ต่างมิติกันนะคะใครที่อยู่ในมิติเดียวกันเขาจะคุยกันรู้เรื่องนะคะนั่นแหละค่ะก็ นะคะก็ฝากด้วยนะคะเรื่องมิตินะคะพยายามเข้าใจกันนะคะว่าเอ่อมันไม่ใช่สถานที่นะเรา เราย้ายจากสามไปห้าเนี่ยเราไม่ได้ตาย จากเอ่อร่างนี้นะคะแค่เปลี่ยนจิตสำนึกเท่านั้นเองนะคะอ่าพูดถึงต่อไปนะคะท่านต่างดาวพูดถึงข้อท่านต่างดาวต่างมิติเขามา อ่ายินดีร่วมฉลองกับเรา ทั้งจักรวาลเลยนะคะดาวเคราะห์โลกนะคะมาเอ่อ planet Earth นะคะเป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายนะคะดวงสุดท้ายที่อ่าโล มากๆอ่ะต่ำความถี่ต่ำมากๆอ่ะนะคะเขาก็จะมาช่วยเราให้แบบว่าเลื่อนระดับยกระดับ ให้ไปมิติที่ห้านะคะเขาเอ่อแย่งกันมา คือเขามีสภาจักรวาลอยู่ใช่ไหมแล้วเขาอ่ะ แย่งกันมาที่จะมาเกิดเป็น Light Walker เป็น starseed บนโลกนี้มีหลายดาวอ่ะทั้งอะไร พี เอ ดี ซีเรียน Arcturian Andromedan หรืออีกอีกมากมายที่เขาเอ่อร่วมยินดีกับเรานะคะ ก่อนหน้านั้นเขาก็คืออยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี้นะคะ เพื่อที่จะมาช่วยเราเลื่อนระดับ แต่ว่าจิตใจของเขาบางคนก็ได้รับคัดเลือกมาในการได้มาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ แต่ต้องใจต้องจิตต้องแข็งพอนะคะ เพื่อที่จะต่อต้าน deep state cabal ฝ่ายมืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใครที่ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแพ้ไปก็ไม่ได้ไม่ได้รับคัดเลือกจากคนในดาวเขานะคะ การที่มาเกิดในดาวเคราะห์ที่ต่ำความถี่ต่ำกว่าเขาเขาคือมิติที่สูงกว่าใช่ไหม เขามิติที่สูงกว่าแล้วเขาก็มีเทคโนโลยีมากมายมีจิตสำนึกที่สูงกว่าแต่เขาทำไมถึงอยากจะมาเกิดใน เพื่อช่วยโลกนะคะเพราะว่า เพื่อมีมามีประสบการณ์และเพื่อการได้รับการเลื่อนระดับนะคะเลื่อนระดับในดาวเขาอ่ะดาวเขาก็จะมีมิติที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะใน lower world นี้นะคะจะมีถึงสิบสองมิติเขาก็จะได้เลื่อนระดับชั้นในดาวเขานะคะเขาก็จะได้อันนั้นก็คือได้เป็นรางวัลของเขานะคะ ก็ มีต่างดาวต่างมิติมากมายเลยนะคะที่เขาเอ่อมาร่วมยินดีกับเราแต่มนุษย์ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยอะไรเหรอเลื่อนระดับอะไรเหรอมิติที่ห้าอะไรเหรอย้ายมิติไปมิติที่ห้าอะไรเหรออะไรเงี้ยบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องนะทั้งทั้งที่ทั้งจักรวาลน่ะเขามาร่วมยินดีกับเราแล้วเขาก็มาแบบว่า เอ่อขอมาเกิดบนโลกนี้เป็น light walker เป็น starseed เพื่อช่วยให้คนไปมิติที่ห้านะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เออมนุษย์ก็ไม่รู้เรื่องอะไรแหละเนาะก็คงอย่างว่าแหละเนาะก็คือมนุษย์โดน ครอบด้วยกรอบสามมิติเอาไว้ไม่ให้เชื่อในสิ่งที่มันเหลือเชื่อเหนือจินตนาการเอาไว้อ่าเรื่องนี้มิมี่ก็มาเล่าให้ทุกคนทุกท่านฟังไว้นะคะว่าเอ่อต่างดาวต่างมิติ ทั้งจักรวาลเนี่ยเขาร่วมยินดีมาช่วยเราก็เป็นกองทัพเลยอยู่บน อยู่รอบโลกเนี่ย เป็นล้านนะคะเป็นล้านลำหมายถึงว่าอะไรนะ ยานบินจานบินนะเป็นล้านลำนะคะอยู่ทั้งในชั้นบรรยากาศและนอกชั้นบรรยากาศอีกแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะคะและเขาก็ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะคะเราก็ มนุษย์ทำเองด้วยห้าสิบเขาก็ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำตัวเองให้ตื่นขึ้นมาเองด้วยนะคะเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าให้เขาช่วยทั้งหมดเขาไม่ช่วยทั้งหมดนะคะ เอ่อเราต้องเอ่อเลื่อนระดับไปเองนะคะใครที่เลื่อนไม่ได้ไอเป็นส่วนน้อยของโลกอ่ะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในมิติที่สามนะคะโดนทิ้งไปอยู่ใน ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เลื่อนระดับไปมิติที่ห้านะคะ ได้เป็นคนบนโลกนี้ไปมิติที่ห้า ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือ คนส่วนใหญ่นะคะที่อ่าเขา อ่า implant ไม่ได้หนาอะไรเงี้ยเขาโดนฉายคลื่นแสงสี่สิบเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเดี๋ยวก็จะเพิ่มไป ห้าสิบหกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย เขาฉายคลื่นแสงเขาจะเปลี่ยนจิตสำนึกเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยน ดี เอ็น เอ เขาก็ยินยอมพร้อมใจไปโดยปริยายนะส่วนคนที่ implant หนามากๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะมันช่วยเขาไม่ได้จริงๆอยู่ในจำพวกของมิติที่สามเขาก็จะอยู่ในพลังลบของเขาไปอ่ะอันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็ใครที่มาฟังคลิปนี้แล้ววิดีโอของมี่และติดตามมี่อยู่นี่นะคะก็ ยินยอมพร้อมใจที่จะตื่นรู้นะคะตื่นรู้แล้วก็เอาตัวเองนะคะตื่นรู้ให้มากๆนะคะ เพื่อที่จะหนีออกจากมิติที่สามนะคะคุณได้ไปมิติที่ห้าแน่นอนนะคะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะก็คือเจอข้อความที่มันเป็นพลังลบ ใน โซเชียลหรือใน Facebook หรือในทีวีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาก็ยังบอกว่าเกิดภัยนู้นภัยนั้นภัยนี้นะคะเกิดโคโรนาไวรัสสองปีถึงจะถึงจะหมดอะไรเงี้ยเกิดโคโรนาไวรัสแล้วก็จะเกิดภัยพิบัติต่อน้ำท่วมต่อแผ่นดินไหวต่ออะไรอะมี่เข้าไปดูเออขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย นะคะ เอ่อพวกคุณที่ไปเจอข้อความแบบนี้นะคะก็อ่านได้นะคะอ่านได้เรียนรู้ได้นะคะแต่ว่าจิตคุณอย่าไปลังเลสงสัยนะคะ การลังเลสงสัยนั่นคือทำให้คุณเอ่อเกิดความถี่ต่ำนะคะถ้าคุณยังเอ่ออยากจะอันนี้ก็คือขอเตือนขอเอ่อแนะนำแล้วกันแนะนำว่าใครที่อยากให้ตัวเองไปมิติที่ห้าเร็วๆเอ่อเปลี่ยนจิตสำนึกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำนะคะว่า เจอข้อความที่มันเป็นข้อความลบๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยลบๆลบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วก็แค่แล้วก็วางไว้นะคะไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องเอาจิตไปจับเอ่อเอ่อมันอาจจะเกิดก็ได้หรือมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะความถี่ของคุณอ่ะ มันไม่สูงนะคะมันแต่มันก้าวไปมิติมิติที่ห้าคุณได้ไปมิติที่ห้าแน่นอนแต่ความถี่ของคุณไม่สูงนะคะความถี่ของคุณก็ยังต่ำอยู่แต่ว่าคุณยังเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใครอันนี้ก็คือเอ่อแนะนำคนที่อยากไปมิติที่ห้าเร็วๆนะคะ ก็คือเจอข้อความแห่งแสงนะคะข้อความใดๆที่เกี่ยวกับเอ่อ การ Ascension โลกอะไรอย่างเงี้ยคือให้เชื่อไว้ก่อนนะคะเชื่อไว้ก่อนแล้วก็เจอข้อความที่มันเป็นลบๆความถี่ต่ำอะไรภัยพิบัติทำลายล้างโลกอะไร มากมายเหลืออนานนะวางไว้ทั้งหมดนะคะไม่ต้องเชื่อไม่ต้องลังเลสงสัยนะคะมันมีผลนะคะทำให้ความถี่ของคุณต่ำนะคะการลังเลสงสัยเนี่ยแหละทำให้ความถี่ของคุณต่ำอันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าคุณอยากให้ตัวเองมีความถี่สูงสนามพลังงานของคุณมีออร่าแผ่กระจายเอ่อ เอ่อมีเอ่อพลังบุญพลังออร่าพลัง พลังอะไรนะความความจิตสำนึกความถี่สูงนะคะ ก็ ก็ให้เชื่อในสิ่งที่เป็นข้อความ Ascension นะคะเชื่อไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยิ่งคุณเชื่อได้เท่าไหร่นะจิตคุณยิ่งสูงความถี่คุณยิ่งสูงนะคะความลังเลสงสัยในการเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอันนั้นนะมันทำให้ความถี่ของคุณต่ำนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคท้ายนี้ก็เอ่อ เอ่อเรื่องการทำสมาธินะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเอ่อ เอ่อเราทำสมาธิเพื่อช่วยโลกใบนี้นะคะคุณได้ไปมิติที่ห้าแน่นอนค่ะใครที่มาฟังคลิปนี้ของมิมี่นะคะที่เชื่อแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะที่เข้ามาฟังเกี่ยวกับการ Ascension การแนะนำการทำสมาธิหรือการเปิดเผยข้อมูลจักรวาลใดๆทั้งสิ้นนะคะขอขอบคุณทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาฟังนะคะและก็ อยากให้มิมี่ทำเรื่องอะไรนะคะก็เม้มมาใต้คลิปนี้ได้นะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะโอเค แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และลืมกด subscribe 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 นะคะบ๊ายบาย